คุณผู้ชมคะเมื่อบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่คือคำตอบของชีวิตที่มั่นคงจากวันเวลาที่ต้องนอนใต้ต้นไม้หลบฝนใต้สะพานสู่วินาทีที่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองครั้งแรกในชีวิตเสียงทุกข์จางหายเหลือเพียงความหวังที่เริ่มต้นใหม่ได้ด้วยพลังจากชุมชนและหน่วยงานที่มองเห็นความเป็นมนุษย์ค่ะ
เดิมทีก็เอาลูกไปมัดเปตามที่นอนอะไรอย่างเงี้ยตามป่าตามอะไรไป เพราะว่ามันไม่มีแม่เนาะ แล้วก็เลี้ยงดูแลเราไปอย่างนี้นะครับพอมาได้บ้านปุ๊บมันก็มั่นคงขึ้นชีวิตเอาลูกไปด้วย เพราะว่าเราไม่มีใครไม่มีพี่น้องอยู่นี่ ถ้าเรามีพี่มีน้องเราก็ฝากเขาได้ครับ
กว่า 70 ครอบครัวที่นี่เคยผ่านวันเวลาแห่งความยากไร้ลำบากแสนสาหัส ทั้งทำงานรับจ้าง ก่อสร้าง เก็บของเก่า บางวันมีข้าวกิน บางวันต้องแบ่งข้าวให้ลูก บ้างอาศัยบ้านญาติ บางครอบครัวเช่าห้องผุพังหลบฝน ยามไม่มีเงินก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหน ไม่มีแม้พื้นที่ให้หายใจเป็นของตัวเอง พี่สะอาดสายสุวรรณอายุ 51 ปี คือหนึ่งในนั้น ตลอดชีวิตแทบไม่เคยมีคำว่าบ้านอยู่ในพจนานุกรมของชีวิต ต้องอาศัยเร่ร่อน เปลี่ยนที่อยู่ตามงานรับจ้าง ลูก4 คนต้องโตมากับสภาพชีวิตที่ไม่มั่นคง กินนอนใต้ถุนอาคารบ้าง ใต้ต้นไม้บ้าง แม้จะมีแขนขาทำงาน แต่เมื่อไม่มีหลัก ไม่มีหลังคา ก็ยากที่จะสร้างรากฐาน
อยู่ที่นี่มา51 ปีนี้แล้วครับ <laughs> เพิ่ง ได้บ้าน 4 ปีนี้ ดีใจมากครับผมดีใจมากที่ หน่วยงานปชกับ หน่วยงานทางบ้านเราเนาะติดต่อมาหา บ้านให้คนยากไร้ได้อยู่ผมดีใจมาก <laughs> เดิมทีก็เอาลูกไปมัดเปตามที่นอนอะไรอย่างเงี้ยตามป่าตามอะไรไป เพราะว่ามันไม่มีแม่เนาะ แล้วก็เลี้ยงดูแลเราไปอย่างนี้นะครับพอมาได้บ้านปุ๊บมันก็มั่นคงขึ้นชีวิต ผมได้บ้านอยู่ผมขอบคุณจริงครับดีขึ้นครับจากที่ว่าเราเร่ร่อนมันใช้งบประมาณเยอะ ไหนยังเช่าค่าเช่าบ้าน ไหนยังลูกไปโรงเรียนไหนค่านู่นค่านี่พอเรามามีบ้านปุ๊บเราสามารถเก็บออมได้เต็มที่ครับเพราะว่าผักหญ้าอะไรเราปลูกเองได้หมดเลยครับ เราหากินบ้านเราได้ง่ายครับปูปลาในน้ำเรามี
เช่นเดียวกับนายเที่ยงขาวสูง อายุ 36 ปี ชายหนุ่มผู้ทำงานรับจ้างทั่วไป และเคยหมดหวังกับชีวิตเร่ร่อนเช่าห้องอยู่ เขาได้รับคำแนะนำจากพี่ชายให้เข้าร่วมโครงการที่ดูแลคนจนไร้บ้าน แม้ในช่วงแรกต้องเริ่มจากการออมเพียงเล็กน้อย แต่ความหวังได้เริ่มต้นขึ้นจากจุดนั้น
ตอนที่ยังไม่มีบ้านก็ ค่าใช้จ่ายก็เยอะครับค่าไฟค่าน้ำค่าเช่า พอเราได้มาอยู่ในโครงการนี้แล้วแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะครับผม ค่า บ้านตัดไปได้เลยเพราะเราไม่ต้องไปเช่าเราเสียแค่รายปีอะไรอย่างงี้มันก็ลดต้นทุนในค่าครองชีพในชีวิตไปได้มากครับ
เบื้องหลังของบ้านกว่า 70 หลัง คือความตั้งใจของกลุ่มคนที่ไม่เคยยอมแพ้ คนในชุมชนที่เห็นความเดือดร้อนของกันและกัน รวมตัวกันเป็นสภาองค์กรชุมชนตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด การขับเคลื่อนเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2559 ด้วยพลังแห่งการออม และความเชื่อมั่นว่า ถ้าชุมชนดีชีวิตคนก็จะดีแม้จะสะดุดหยุดลงในช่วงโควิด แต่ก็ไม่ได้ถอดใจ ในปี 2565 โครงการกลับมาเดินหน้าอีกครั้ง พร้อมกับงบประมาณจากรัฐ และแรงใจจากสมาชิกทุกคน
คนในชุมชนไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีอยู่อาศัยแบบเช่าบ้านอยู่ มีนายทุนที่มีที่เนาะแล้วก็คนเหล่านี้ ลูกเล็กเด็กแดงเยอะแยะมากมายเห็นสภาพแล้วมันน่าสงสารนะ มันนึกถึงคุณภาพชีวิตของเขาว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงสังคมมันจะเป็นแบบไหนเรามองถึงมุมกว้างว่าถ้าในสังคมมันไม่พร้อมอ่ะด้วยคนที่ไม่พร้อมอ่ะสังคมมันจะดีได้อย่างไรเดี๋ยวมันก็จะเกิดการ อะไรอ่ะเรียกอะไร ฉกชิงวิ่งราวลักทรัพย์อะไรต่างๆก็คนมันไม่มีมันต้องดิ้นรนให้มีเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่ามันน่าจะตัดไฟเสียแต่ต้นลมเรื่องเหล่านั้นจะได้ไม่เกิดเมื่อเราทำคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้นค่ะ
บ้านทุกหลังทุกมุมของชุมชน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กเล็ก และรอยยิ้มของผู้สูงวัย ที่ไม่ต้องหอบลูกหลานหนีฝน ไม่ต้องนอนฟังเสียงน้ำรั่วจากหลังคาเช่าอีกต่อไป วันนี้ทุกเริ่มมีทางออกแล้ว และชื่อของทางออกนั้นก็คือบ้าน